ก็สวัสดีครับผมมาพบกับช่อง IiaddkungHAHAii อีกครั้งนึงครับก็มาพบกับช่วงแนะนำนักเตะครับผมอยากรู้ต้องลองครับกับฮวนโรมัน ริเกลเม่ครับนักเตะตำนานเบอร์ 10 ของอาร์เจนตินาครับ และก็เป็นผู้ส่งไม้ต่อเบอร์ 10 ให้กับลีโอเนลเมสซี่ครับก็ลักษณะส่วนตัวของโรมัน ริเกลเม่ก็จะเป็นทักษะ skill ติดตัวที่ลูกเล่นแพรวๆครับแล้วก็ลูกยิงไกลที่รุนแรงครับผม ก็มาดู stat ของริเกลเม่กันเลยก็เริ่มด้วยก็ stat เริ่มต้นที่บวก8ครับผมก็จะได้ buff ทีมบวก5แล้วก็ buff โบนัสอีกบวก7ครับผมเป็นนักเตะถนัดเท้าขวาครับซ้าย4นะ แล้วก็ดู stat เริ่มต้นครับ speed ต้น126ความเร็ว126คล่องตัว133เลี้ยงบอล141ควบคุมบอล138ส่งสั้น141จบสกอร์131ส่งไกล140ยิงไกล141ยืนตำแหน่ง131อ่านเกม141ปฏิกิริยา131นะครับผมพลังการยิง141วอลเล่121เตะลูกโทษ134เปิดบอล138ฟรีคิก141ยิงโค้ง139พลังสมดุล142ประกบตัว109ครับเข้าปะทะ116เข้าสกัด114มงบอล122สไลด์107แข็งแกร่ง129ความอึด135ดุดัน116กระโดด127แล้วก็ควบคุมบอล141ครับผม ก็มาดูที่ความสามารถแฝงของริเกลเม่ครับว่ามีอะไรกันบ้างครับก็ไปดูกันเลย ก็จะมี finish shot ครับผมยิงปั่นโค้งได้ดี long pass พยายามที่จะจ่ายบอลไกล playmaker สร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีครับผมแล้วก็ technician dribbler ครับพยายามเลี้ยงบอลหลบคู่แข่งครับแล้วก็ชอบเล่นลูกทักษะแล้วก็พยายามที่จะยิงไกลเมื่อมีโอกาสครับแล้วก็ส่งผ่านบอลแบบปั่นโค้งได้ดีครับผมก็ด้วย stat แล้วก็ความสามารถแฝงมันเอื้อให้กับริเกลเม่ในการยิงไกลแล้วก็ปั่นโค้งครับผมก็ ตัวจริงของริเกลเม่เป็นไงก็ไปรับชมกันเลยครับก่อนที่จะไปดูไฮไลท์ในเกมครับก็ไปรับชมกันเลย โอเคครับก็ต่อจากนี้ก็มาดูฟอร์มในเกมของริเกลเม่ครับว่าเป็นยังไงรับชมกันเลย
ลักพลทัพ
นี่เบะเม่เอาดิโอ้โหโกไลทำงานครับโอ้ย โอ้ย ริเกลเม่โดน goal line ทำงานเข้าไปครับจังหวะนี้จ่ายเข้ามาให้ทางริเกลเม่แล้วก็ยิงไปเลย <laughs> goal line
เปิดตี
โอ้โห ริเกลเม่ครับ เรื่อง เนี่ย จังหวะนี้ครับเปิดตีดูจังหวะเพื่อนมาลิเฟลเม่จับบอลแล้วก็ยิงเต็มข้อเลยโอ้โห
เปอร์ซี่
ทำประตูได้
เอาเรื่อง
มีโอกาสเปิดบอล
เปิดเข้ามาแล้ว จังหวะนี้ลิเฟลเม่ยิง
ไม่เชิง ริเกลเม่เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โห อย่าให้ลิเฟลเม่ได้จับบอลนะ เอาเรื่องลิเฟลเม่
วันนี้ทำได้ถึง2ประตูแล้วก็สวยทั้ง
จังหวะนี้โผกมาตรงกลางแล้วลิเฟลเม่กระโดดยิงเข้าไปเลยครับแม่
มีโอกาสเปิดบอล ไม่เชิง ริเกลเม่
ลิเฟลเม่ครับ
เป็นประตู
ริเกลเม่
ลิเฟลเม่
เม่ยิง
โอ้โห
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เอาเรื่องกับลิเฟลเม่ โอ้ตัวนี้ ตัวมาร์คคอร์ดประจำทีมเลยยิงไกลเนี่ย ลิเฟลเม่ครับ
ฮิวครับแบบนี้
เต็มข้อไปเลย
ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ ได้เฉียบขาด
โอ้โห
ให้สุปกรณ์เข้ากัน
ลิเฟลเม่
มีโอกาสเปิดบอล
ลิเฟลเม่ โอ้โห ลิเฟลเม่
นี่เป็นประตูที่2
จังหวะนี้ครับจ่ายตัดเข้ามาลิเม่แตะบอลหนึ่งจังหวะแล้วกระชากอีกทีนึงแล้วก็ยิงหักข้อไปเลย ลิเฟลเม่
มีสกอร์นำแล้ว